วัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาล่องแพค่ะ
มาล่องแพกับพ่อจ๋าเหรอคะ วันนี้พ่อจ๋าพามาล่องแพนะคะผม โอ้อยู่ห้วยอะไรคะลูก
ห้วยกระทิง
ห้วยกระทิงจังหวัดเลยนะคะ รอไปงานเย็นนี้นะครับผมลานเบียร์อำเภอวังสะพุง นี่พ่อจ๋า
อะไรเยอะ
พ่อจ๋าพาอีหลามาล่องแพพี่น้องก่อนไปงานฮะ
ก็เดี๋ยวไปทำช่วย
บรรยากาศดีครับผม
พ่อจ๋าทำไมไม่โกนหนวด
พ่อไม่ลืมข่าวเลยลูก
พ่อลืมข่าว
คนไปทำช่วยดิแป๊บเดียว
บรรยากาศดีครับพี่น้อง พ่อจ๋าพาอีหลามาล่องแพ คืนนี้เจอกันที่ลานเบียร์สดนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมงานฤดูหนาว
ยังไม่เสร็จจะไปช่วยเนี่ย เอาสิไปนอนน้ำ
ได้กิน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาล่องแพค่ะ
มาล่องแพกับพ่อจ๋าเหรอคะ วันนี้พ่อจ๋าพามาล่องแพนะคะผม โอ้อยู่ห้วยอะไรคะลูก
ห้วยกระทิง
ห้วยค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาล่องแพค่ะ
มาล่องแพกับพ่อจ๋าเหรอคะ วันนี้พ่อจ๋าพามาล่องแพนะคะผม โอ้อยู่ห้วยอะไรคะลูก
ห้วยกระทิง
ห้วยกระทิงจังหวัดเลยนะคะ รอไปงานเย็นนี้นะครับผมลานเบียร์อำเภอวังสะพุง นี่พ่อจ๋า
อะไรเยอะ
พ่อจ๋าพาอีหลามาล่องแพพี่น้องก่อนไปงานฮะ
ก็เดี๋ยวไปทำช่วย
บรรยากาศดีครับผม
พ่อจ๋าทำไมไม่โกนหนวด
พ่อไม่ลืมข่าวเลยลูก
พ่อลืมข่าว
คนไปทำช่วยดิแป๊บเดียว
บรรยากาศดีครับพี่น้อง พ่อจ๋าพาอีหลามาล่องแพ คืนนี้เจอกันที่ลานเบียร์สดนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมงานฤดูหนาว
ยังไม่เสร็จจะไปช่วยเนี่ย เอาสิไปนอนน้ำ
ได้กิน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาล่องแพค่ะ
มาล่องแพกับพ่อจ๋าเหรอคะ วันนี้พ่อจ๋าพามาล่องแพนะคะผม โอ้อยู่ห้วยอะไรคะลูก
ห้วยกระทิง
ห้วยกระทิง